สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะไปดูข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา วันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ซึ่งต้นทางของข่าวนะมาจากเพจของลาวมองไทยนะครับ แต่ว่ามี สมาชิกของทางเพจเนี่ยเขาได้มีการเอามาลงเอาไว้เพื่อให้กับทุกๆคนได้รับรู้กันนะ ก็เป็นในเรื่องของที่เขมรนั้นได้ เชิญผู้แทนของ สถานทูตนะครับต่างๆทั้งหมด สี่สิบสอง แห่ง แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศอีก ยี่สิบ แห่งเนี่ยเข้าไปดูในหมู่บ้านที่มีการกั้นเขตโดยทหารไทยเนี่ยเราได้มีการล้อมรั้วลวดหนามแล้วก็วางยางรถยนต์เอาไว้พร้อมกับขึงสแลนนะไม่รู้ว่าจะต้องไปดูอะไรอีกนะครับเยอะแยะมากมายเลยปัญหาของเขมรเนี่ย ทางนายปรักสุคนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาพาผู้แทนจากสถานทูตต่างๆนะครับ สี่สิบสอง แห่งแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศ อีก ยี่สิบ แห่งเนี่ยได้เดินทาง ไปยังหมู่บ้านคนเขมรที่รุกล้ำดินแดนของประเทศไทยณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ โดยนายปรักสุคนเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าอันนี้คือเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชานะ พยายามปั้นน้ำเป็นตัวนะครับเล่าเรื่องโกหกที่ปราศจากข้อเท็จจริงฟ้องกับบรรดาคณะทูตจากสถานทูตต่างๆ สี่สิบสอง แห่งในกัมพูชาหน่วยงานของสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น แล้วก็องค์กรนอกภาครัฐว่ากองทัพบกไทยเนี่ยนะครับได้รุกล้ำดินแดนกัมพูชาฝ่ายเดียวโดยที่กัมพูชาตกเป็นเหยื่อที่ถูกทหารไทยกระทำมาโดยตลอดนายปรักเนี่ยได้บอกอีกว่าขอให้บรรดาคณะทูตช่วยตรวจสอบกิจกรรมของฝ่ายทหารไทยที่ได้ดำเนินการวางรั้วลวดหนามตาข่ายสิ่งกีดขวางแล้วก็ยางรถยนต์ต่อดินแดนของกัมพูชาอย่างไรก็ตามทางการกัมพูชาระบุว่าการลงพื้นที่การตรวจสอบกิจกรรมกิจกรรมที่เป็นของจริงในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงของคณะผู้แทนจากบรรดาคณะทูตที่ประจำในกัมพูชาหน่วยงานของสหประชาชาติ ยู เอ็น แล้วก็องค์กรนอกภาครัฐนี้นำโดยนายปรักสุคนภารกิจนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายปรักสุคนเนี่ยได้นำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ชายแดนกัมพูชาไทยรวมถึงปัญหาทุ่นระเบิดให้กับบรรดาคณะทูตต่างประเทศแล้วก็ผู้แทนหน่วยงานสหประชาชาติที่ประจำอยู่ในกัมพูชาเมื่อบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาและไทยได้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด หลังจากที่กองทัพของทั้งสองประเทศนั้นได้สู้รบกันเป็นระยะเวลา ห้า วันที่ชายแดน จังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็จังหวัดพระวิหาร เนื่องจากฝ่ายไทยได้ละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาและยังได้เปิดฉากการโจมตีก่อน หลังจากการลงนามข้อตกลงหยุดยิงนี้กัมพูชาและไทยยังได้ลงนามในข้อตกลงอีก สิบสาม ข้อเพิ่มเติมในการประชุม จี บี ซี นอกรอบที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาด้วยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นคำกล่าวอ้างของทางฝ่ายเขมรนะเขาบอกว่าคือการปรักปรำในครั้งนี้เนี่ยถ้าบทสรุปเอาอย่างแน่ชัดแล้วก็เข้าใจง่ายๆเลยนะครับโอ้โหผมเชื่อว่าเนื้อข่าวนี้เนี่ยคนไทยเอามาโพสต์นะแต่เนื้อข่าวนี้ดูท่าทางจะเป็นเนื้อข่าวที่เอามาจากทางเขมรแน่ๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายละเอียดแบบปลีกย่อยนะครับที่มันจะมีการเพิ่มเติมอะไรต่างๆที่ให้เข้าใจง่ายว่าเออมีการปรักปรำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีเลยอันนี้ไม่ได้โทษทางเขานะครับต้องโทษทางเขมรนะที่มันลงข่าวโดยที่แบบเนื้อข่าวมันไม่มีอะไรเลยอ่ะคือพูดกลับไปกลับมาแค่ว่าอ่ามีนายปรักเข้าอ่าพาบรรดาคณะทูตจาก สี่สิบสอง ประเทศแล้วก็องค์กรอยู่นอกภาครัฐอีก ยี่สิบ ประเทศเนี่ยอีก ยี่สิบ องค์กรเนี่ยเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปดูสถานการณ์ไปดูข้อเท็จจริงว่าไทยเราได้ล้ำนะครับโดยการวางสิ่งกีดขวางต่างๆอ่ะพูดรวมๆแบบนี้ดีกว่านะฮะตามภาพที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยวางทั้งรั้วลวดหนามหีบเพลงนะครับวางทั้งยางรถยนต์แล้วก็ขึงแสลนแล้วก็เครื่องกีดขวางต่างๆเข้ามาในเขตของกัมพูชาทั้งๆที่มันเป็นเขตแดนไทยนั่นเองนะแล้วก็ได้มีการลงนามไปทั้งหมด สิบสาม ข้อก่อนหน้านี้แล้วก็มีการเพิ่มอีกน่าจะเป็น ห้า ข้อกลายเป็น สิบแปด ข้อในตอนหลังนะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยพยายามที่จะ เทียบเคียงข่าวกันสักนิดหนึ่งก็เลยไปดูของคแมไทม์ปรากฏว่ามีข่าวเรื่องนี้อยู่เพราะว่าภาพข่าวนี้เหมือนกันเลยนะครับเรามาดูกันซิว่าข่าวคำกล่าวอ้างของทางเขมรเนี่ยเขาพูดปรักปรำในส่วนที่เป็นของไทยอย่างไรบ้างนะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าคณะทูตเนี่ยได้เดินทางออกจากกรุงพนมเปญมุ่งเข้าสู่บันจังหวัดบันทายเมียบันทายเมียเจยนะครับผ่านจังหวัดพระตะบองกำหนดการรวมถึงเยี่ยมชมหมู่บ้านดังกล่าวที่ได้ผมได้ผลกระทบเนี่ยหมู่บ้านโชคชัยและหมู่บ้านเปรยจันทร์ซึ่งชุมชนเหล่านี้ได้รับความเดือดร้อนจากความตึงเครียดตามแนวชายแดนหลังจากที่กองทัพไทยได้วางรั้วลวดหนามแล้วก็วางยางรถยนต์เพื่อยึดบ้านเรือนและก็พื้นที่เพาะปลูกของชาวกัมพูชาทำให้ชาวบ้านต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์นอกจากนี้ในจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยคณะทูตจะเข้าไปเยี่ยมชมวัดตามันเซนชัยซึ่งเคยเกิดเหตุพระสงฆ์มรณภาพหนึ่งรูปแล้วก็และบาดเจ็บอีกสองรูปจากการโจมตีทางอากาศแล้วก็ระเบิดของไทยระหว่างการรุกรานเป็นเวลาห้าวันพวกเขาจะสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบระเบิดทางอากาศด้วยโดยมีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการทุ่น ระเบิดของกัมพูชาหรือว่า ซี แม็ก เนี่ยเป็นผู้ที่ให้ข้อสรุปนะครับรายชื่อของรายชื่อของคณะทูตนะครับที่ไปในครั้งนี้ทั้งหมด สี่สิบ ประเทศเนี่ยนะครับเอ๊ะตามที่ผมอ่านเนี่ยไม่น่าจะถึงนะแต่ว่ามีที่ไปนะครับในภารกิจนี้เนี่ยทั้งหมดเห็นเขาบอกว่า สี่สิบ แต่ว่าเวลายื่นชื่อมานะครับนี่ผมแปลออกมาได้ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง สี่สิบ ประเทศอันได้แก่นะครับทูตจากบรูไนสิงคโปร์ปากีสถานลาวตุรกีเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นซาอุดิอาระเบียอินโดนีเซียเมียนมามาเลเซียฟิลิปปินส์จีนนิการากัวอินเดียติมอร์เลสเตฝรั่งเศสยูเครนฮังการีแคนาดาสาธารณรัฐเกาหลีสหราชสหรัฐอเมริกาและรัสเซียนะครับภารกิจนี้มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้แทนจากนานาชาตินั้นมีมุมมองที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับความพยายามของกัมพูชาที่จะแก้ไขปัญหาความตึงเครียดตามแนวชายแดนและเผชิญหน้ากันทางทหารนะครับอันนี้เป็นเนื้อข่าวของทางเขมรที่ผมจะพอเทียบเคียงมาได้จากเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าไปจากที่มีคนไทยนะครับเอามาลงเอาไว้นะโดยสรุปก็คือพาคณะทูตเนี่ยไปดูของจริงว่าเขาล้ำมาในประเทศของฉันคือเขมรแต่ทีเนี้ยเมื่อเขาเก็บหลักฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณต้องตอบคำถามเขาให้ได้นะว่าเขาล้ำมาอย่างไรเขตแดนของเขมรนั้นอยู่ตรงไหนยังไงไอ้บ้านเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในเขตของใครกันแน่อันเนี้ยก็ต้องมาพิสูจน์กันนะครับผมเชื่อว่าการลงไปของคณะทูตในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะยังไม่จบ ผมเชื่อว่าในเขมรเองเนี่ยคงจะต้องมีพาใครลงมาอีกอย่างแน่นอนเพื่อให้ลงไปทราบข้อเท็จจริงคือทางฝั่งเขมรเองนะครับพยายาม ให้เห็นข้อเท็จจริงเข้าใจเรียนรู้นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆไปเพื่อพิจารณาแล้วก็บอกต่อไปสู่ประชาคมโลกนั่นเองแต่ทีเนี้ยอย่าลืมว่าทางไทยเองเราก็มีคณะทูตเช่นเดียวกันแล้วเชื่อว่าน่าจะเยอะกว่าทางฝั่งของเขมรและณเวลานี้นะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะกระจ่างขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่มีการแพร่ภาพของการวางทุ่นระเบิดแล้วก็การเรียนทุ่นระเบิดจากมือถือของทหารที่อยู่บนภูมะเขือเองนะครับตอนนี้มันชัดเจนมากแล้วทำให้ในหลายๆประเทศนะครับโดยที่โดยเฉพาะประเทศที่สนับสนุนเขมรอยู่เบื้องหลังหน่อยๆนั่นก็คืออย่างมาเลเซีย อ่าญี่ปุ่นนะครับเกาหลีและจีนเป็นต้นเนี่ยเขาเริ่มตาสว่างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะกับสิ่งที่เขมรโกหกเอาไว้นะครับเรื่องราวแบบนี้เราก็ยังจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเขมรมันจะใช้วิธีการไหนในการที่จะพยายามแก้ตัวแก้ต่างให้กับตัวเองเพื่อให้พ้นผิดหรือว่าโยนความผิดให้กับไทยอยู่อีกหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเรื่องราวนี้มันยังไม่จบอย่างไรก็ต้องมีเรื่องราวที่จะต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็ทางช่องของเราก็จะเอามานำเสนอให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากให้เพื่อนๆนั้นได้แสดงความคิดเห็นลงมาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ